จะหนีไปไหน
เออเฮ้
โตยิงไหม
ไอ้โต
โตแล้วหยุด
หยุด
เฮ้ย
มึงตายอยู่มึง
หยุดต่อคุณพระหยุด คุณพระ
ต่อยไปที่ใบหน้าพระบดินทร์ครับท่านผู้ชม
หยุด
เจ้าหยอยเห็นพระบดินทร์จะฆ่าเจ้าโตใบ ต่อยไปที่ใบหน้าพระบดินทร์เหมือนพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยท่านผู้ชมชาวนนทบุรีจะไม่ปรบมือให้กับเจ้าหยอยสักครั้งหนึ่งเลยล่ะครับ
หยุด
ไอ้หยอย
จะโดนตบมือ
คุณพระ
มึงกล้าดียังไง
คุณพระจะทำอะไรลูกผม คุณพระจะทำอะไรลูกผม
มึงลืมไหมล่ะเหรอ ว่ากูเป็นใคร มึงเป็นใคร
ผมไม่เคยลืม
มึงคือขี้ข้ากู กูเป็นเจ้านายมึง ข้าวแดงแกงร้อน ที่ราดหัวกระบาลมึง ให้มึงมีที่ซุกหัวนอน วันนี้ ลูกมึงเป็นต้นเหตุ ทำให้บ้านนี้มันลุกเป็นไฟ เพราะฉะนั้น มันสมควรจะตายมึงหลีกไปซะ
วันนี้ไงเป็นไงเป็นกัน ใครจะฆ่าลูกผม เข้ามาเลย ผมฆ่าทุกคนที่คนที่ทำร้ายลูกชายผม คุณพระเป็นอะไร นี่ลูกผมนะคุณพระ มันลูกผม มันไม่ใช่ลูกหมานะคุณพระ นึกจะฆ่าก็ฆ่าเหรอ เราพังตัวมันเอง มันก็ไม่เคยมีความดีอะไรเลยเหรอ คุณพระ ไอ้โตมันลูกผม มันไม่ใช่ลูกหมา ที่คุณพระจะฆ่าต่อหน้าผมได้
หันมาทำไม
คุณพระรู้จักหมาไหม ไอ้โตดึงกางเกงขึ้นเร็วๆสิ
โถยเวน
คุณพระรู้จักหมาไหม หมาตัวผู้อ่ะ มันไปปี้หมาตัวเมีย หมาตัวเมียท้องคลอดลูก มันก็ทิ้งหมาตัวเมีย ทิ้งลูกมัน ไปเจอหมาตัวอื่นมันก็เป้ ไม่เคยหันมามองลูกมันบ้างไหม แต่ผมมันเป็นพ่อของคน ผมไม่ใช่พ่อหมาหมา อย่านะ
หรือว่าใครแน่วะ
คุณพระเป็นคนดี คุณพระอย่าฆ่าลูกผมเลย ฆ่าไปแล้วคุณพระติดคุก คุณพระทนความทรมานไม่ได้หรอก คุณพระครับ เรื่องนี้ ผมเลี้ยงมันมากับมือ ผมจะฆ่ามันเอง คุณพระไม่ต้องมาเข้ามาเกี่ยว คุณพระถอยไป มึงก็เหมือนกัน มึงเห็นหรือยัง คนที่มึงรักมากที่สุด มึงรักมันพ่อมึงที่สุด เขาจะฆ่ามึง มึงเกิดมาทำไม กูหนักอกหนักใจกับมึง พูดก็พูดไม่ได้ เขานึกอยากจะเตะก็เตะมึง อยากจะตีก็ตีมึง มึงอย่าอยู่เลยโธ่ อยู่ไปมึงก็ลำบาก ลูกอีสอยแก มึงอย่าอยู่เลย วันนี้ กูนี่แหละ กูจะฆ่ามึงเองมึงตายเถอะไอ้ย้อย คุณพระ โธ่
ไอ้หยอย รีบกำลังจะทำอะไรลงไป
พ่อขอโทษลูก
นี่มันลูกมึงนะ มึงเลี้ยงมันมา มึงไม่รักมึงไม่สงสารมึงมาหรือยังไงมึงจะฆ่ามัน มึงเป็นพ่อภาษาอะไรชาติมา
ใช่ผมเป็นพ่อหมาหมา
หยุด พอกันสักที เห็นทีว่าภายในบ้านหลังนี้ มันคงจะไม่มีใครตัดสินใจอะไรได้สักอย่างเลย นี่มันอะไรกันฮะคุณพระบดินทร์เดชา เดี๋ยวนี้ทำตัวเป็นไม้หลักปักขี้เลน ตัดสินเอ็นเอียงไปเอ็นเอียงมา ฉันถามคุณสักคำเถอะ คุณเหนื่อยบ้างไหมคะ ที่จะต้องคอยปกป้องไอ้ตอไปแบบนี้ตลอดเวลา คุณเหนื่อย คุณทนได้ ด้วยความรักความเมตตาสงสารที่คุณมีให้กับมัน แล้วมึงล่ะไอ้ย้อย
ครับคุณนาย
มึงเหนื่อยบ้างไหมวะตั้งแต่มันเกิดมา
ผมเหนื่อยครับ
มึงเหนื่อย มึงทนได้ ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นพ่อของมึง ผิดกับกูคุณหญิงบานแย้ม กูเหนื่อย
คุณเหนื่อยอะไร
กูเหนื่อยเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
กูเหนื่อยเพราะกูเกลียดมัน กูเกลียดมัน เหมือนที่กูเกลียดแม่มันนั่นแหละ อีหญิงใจง่าย อีผู้หญิงสารเลว
คุณนาย อย่าด่าคนที่ตายเลยครับ
พวกมึงสองคนไม่มีค่าแม้แต่สักนิดเดียว อยู่ไปก็เปลืองข้าวสุกบ้านกู จะเปรียบไปแล้ว มึงสองคนพ่อลูก ก็เหมือนกับขยะชีวิต ต่อให้กูเก็บกวาดมากสักแค่ไหน มันก็ยังสกปรกในใจกูอยู่ดี หากแม่นมึงรักพระบดินทร์ขนาดนั้น ทำไมกันล่ะไอ้โต ถ้ามึงมีบุญสักนิด ทำไมมึงไม่มาเกิดเป็นลูกกู ทำไมต้องไปเกิดเป็นลูกของอีสารเลวคนนั้นด้วย มึงอย่าคิดว่ากูโง่นะ กูรู้ อะไรอะไรมันก็อยู่ในใจกูเนี่ย หากแม้นกูจะไล่มึงออกจากบ้านหลังนี้เอง มึงคงไม่รู้สึกอะไรหรอกไอ้โตใบ เพราะมึงรู้ว่ากูเกลียดมึง แต่กูจะให้คนที่มึงรัก คนที่มึงเทิดทูนบูชา อยากได้เขาเป็นพ่อจนตัวสั่นเป็นคนไล่มึงเอง กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าหัวใจคนบ้าคนใบ้อย่างมึง มันจะทนได้นานสักแค่ไหน คุณพระ ก่อนที่ฉันจะพูดอะไรกับคุณไป อย่าหาว่าอีฉันทวงบุญคุณเลยนะคะ ทุกวันนี้ที่คุณได้ดิบได้ดีขึ้นมา เป็นเพราะเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ของอีฉัน คุณถึงได้มียศถาบรรดาศักดิ์เชิดหน้าชูตาได้ถึงขนาดนี้ วันนี้ฉันจะขอยื่นคำขาดจากคุณ ถ้าบ้านหลังนี้ มีฉันคุณหญิงบานแย้ม ต้องไม่มีไอ้โตใบ แต่ถ้าบ้านหลังนี้ มีไอ้โตใบ ต้องไม่มีฉันคุณหญิงบานแย้มคุณเลือก
ไม่ คุณพระ คุณพระ
กูเกลียดมึง
ผมสองคนพ่อลูก ไม่มีที่ไปนะครับคุณพระ
มึงได้ยินแล้วใช่ไหม มึงสองคนพ่อลูกได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาไม่ต้องการให้มึงสองคนอยู่ที่นี่
ครับ
ไอ้หยอย
ครับคุณพระ
มึงรับปากกับกูได้ไหม ว่าถ้าหากวันนี้มึงต้องก้าวเท้าจากบ้านหลังนี้ไป มึงจะดูแลเจ้าโตให้ดีที่สุด มึงรับปากกูได้ไหม
ผมรับปากครับ
กูเข้าใจมากนะ ถ้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มึงทำหน้าที่ทุกอย่างแทนกูมาตลอด โตเอ้ย ที่ผ่านมา พ่อพยายามจะดูแล และให้การปกป้องเองให้ดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ เผื่อว่าความดีที่ทำลงไป มันจะลบล้างความผิด ในสิ่งที่ฉันเคยทำเอาไว้ แต่วันนี้ พ่อหมดปัญญาแล้วลูกเอ้ย เอ็งอยู่ที่นี่ต่อไป ก็เปรียบเสมือนเสี้ยมหนามที่ทิ่มแทงจิตใจเขาทำให้เอ็งไม่มีความสุข คนที่รับทุกข์ก็คือเอง เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไปเถอะลูก ออกจากบ้านหลังนี้ไป คนกตัญญูรู้คุณอย่างเองอยู่ที่ไหนก็มีความสุข แต่ไม่ใช่ในบ้านหลังนี้ และจงฟังคำพูดพ่อไว้ให้ดีนะลูกนะ ถ้าเองไม่ได้ดี เองจะกลับมาบ้านหลังนี้อีกเลยนะลูก
คุณพระดูแลตัวเองด้วยนะครับ
จงออกให้ไกล ไปขอบรั้ว ออกไปสร้างตัวสร้างตน จงเชื่อคำพ่อ อย่าขอเหตุผล อย่าคิดว่าตน ต่อยต่ำใจพ่อเคยดี เป็นสีแดง วันนี้ต้องแกล้ง ใจดำ
คุณพระดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เหมือนนกขมิ้น เหลืองอ่อน คำนี้จะนอน ที่ไหน คงต้องโผพิลปินไก จะไปทางไหน เอ่ยถาม ใครคนเขียนอดเขียนเกณฑ์โทนี่มันเวร หรือกรรม
กราบขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจและค่ารถที่มีให้กับเจ้าโตใบพร้อมด้วยเจ้าแหยม บทบาทการแสดงของสองศิลปินผู้มากไปด้วยความสามารถ โตใบพระเอกสายหยานลูกอ่างทอง เจ้าหยอยดาวตลกคันทองขนองรามครับ
ขอบคุณครับ ไม่มีที่อยู่แล้วลูกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว จำไว้นะลูกไม่ได้ดีไม่ต้องกลับมาไปลูกไปกับพ่อไปตายดาบหน้าลูกไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะ ค่อยๆเดินนะลูกนะไปลูก